ลูกพระวิษณุฟันเฟืองเครื่องยนต์เด็กช่างคนโรงงานเด็กไฟฟ้าอิเล็กทรอนิกส์ก่อสร้างอุตสาหกรรม
เป็นบทสรุปที่ที่ดีมาก ซึ่งบทสรุปนี้คุณจ๋ายพูดในฐานะของของผู้ที่อยู่เบื้องหลังนะครับ อาจจะพูดสรุปแทนทั้งทั้งตัวผู้กำกับทั้งผู้สร้างแล้วก็โปรดิวเซอร์นะฮะในนักแสดงด้วยกัน ทีนี้เนี่ยผมคิดว่าองค์ประกอบสำคัญที่มันช่วยทำให้ปรากฏการณ์นี้เกิดขึ้นมันก็คือผู้ชมนะฮะซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยอย่างที่ผมเกริ่นไว้ในตอนแรกเนี่ยเพราะว่าผมอยากเปิดโอกาสให้ผู้ฟังที่ได้ดูหนังเรื่องนี้ หรืออาจจะยังไม่ได้ดูหรือว่าอาจจะมีข้อสงสัยได้มีโอกาสได้ถาม ซึ่งปรากฏว่าตอนนี้เท่าที่ผมดูใน list เนี่ยมีมีเยอะมากนะครับ มีอยู่ สิบสอง ท่านได้นะครับ แต่ละท่านเนี่ยถ้ามีข้อคิดเห็นเกี่ยวกับหนังหรืออยากจะคุยกับใครเป็นพิเศษ ด้วยความที่มีคนอยากจะพูดคุยเยอะมากนะครับ ผมอาจจะจะขอให้ให้ให้พูดแบบกระชับสั้นๆนะครับ เชิญเลยครับ คุณฟันเฟืองครับ
ที่ผมดูหนังก็ผมก็อาชีวะคนหนึ่งนะครับก็คืออดีตอาชีวะเหมือนกันก็เป็นเหมือนแบบว่ามันมีสะท้อนแบบสังคมคือบางคนอ่ะครอบครัวครับพ่อแม่ทั้งไม่ใช่พ่อแท้แม่แท้เงี้ยเราจะเป็นลูกเลี้ยงอย่างเงี้ยมันก็จะเป็นเหมือนแบบในหนังเรื่องจริงๆนะพี่ว่าตัวผมก็เป็นเหมือนกันนะโดนไล่ออกจากบ้านอย่างเงี้ยอะไรก็โดนด่าอย่างเงี้ยมันสะท้อนทำให้ผมน้ำตาไหลเหมือนเคยเห็นเหมือนแบบย้อนไปถึงตอนเราเป็นเด็กอะพี่มันซึ้งมากแบบเหมือนเห็นแบบตัวเองอะตอนนั้นนะพี่สังคมมันเป็นสังคมจริงๆอะพี่แบบสะท้อนครอบครัวหลายๆคนนะพี่แล้วเชื่อได้
อืม โดยเฉพาะ
แปดสิบเปอร์เซ็นต์ สังคมเด็กอะเป็นอย่างนี้เกือบทั้งทุกครอบครัวพี่เพราะครอบครัวแต่ละคนมันไม่เหมือนกันถูกไหมพี่บางคนก็ happy บางคนก็เลิกลากันบางคนก็มีพ่อใหม่บางคนก็มีแม่ใหม่อะไรประมาณนี้แล้วสังคมบรรทัดฐานมันไม่เหมือนกันแต่ละคนอยู่แล้วอะไรประมาณนี้ครับก็ยินดีกับพี่พุทธด้วยพี่พุทธผมก็เคยคุยกับพี่พุทธไปแล้วรอบนึงเป็นแอดมินเพจของเทคนิคปทุมพี่พี่พุทธน่าจะรู้อยู่ก็ผมอยากให้ทำภาคสองต่อเงี้ยครับคือคือเราชอบคือมันสนุกดีด้วยแล้วก็มีข้อคิดหลายอย่างครับ
โอเคคุณฟันเฟืองประชาธิปไตยใช่ไหมครับ ขอบคุณมากนะครับ
ครับครับครับผมครับ
ครับผม
ขอบคุณครับพี่
ครับ คุณคุณเบบี้ครับ เชิญครับ
อยากอยากจะถามว่าภาคสองเนี่ยดึงนักแสดงคนเก่ามาเล่น
ก็ <coughs> คิดว่า น่าจะมีครับแต่ภาคสองมันมันอาจจะเอ่อแรงกดดันแล้วก็ความกดดันมันจะเยอะกว่าภาคแรกทีมงานของเราก็ต้องทำการบ้านกันหนักขึ้นนะครับพี่ซึ่งมันก็เป็นสิ่งที่กดดันผมแล้วก็ทีมงานอยู่มากพอสมควรเลยครับตอนนี้
น่าจะ คุณเบบี้คงคงได้รับคำตอบแล้วนะครับ ก็ขอบคุณมากนะครับ
ครับ
ขอบคุณมากครับพี่
ขอดูลำดับแรกๆเลยเดี๋ยวนะครับเอ่อยังไม่ขึ้นมานะครับ
อ่ะเพื่อเป็นการคั่นเวลาช่วงนี้ผมผมผมก็จะมี
อ่า ครับ
feedback หนังสำหรับมุมมองผมให้เออคือตอนนี้ใครจะขึ้นมาก็ขึ้นได้นะครับ
อ่า
เพราะว่าตอนนี้เดี๋ยวมันเงียบไป ผมก็ผมก็จะพูดไปเฉยๆคือที่จริงผมตอนแรกผมไม่ได้คาดหวังอะไรกับหนังเรื่องนี้ขนาดนั้นนะแล้วคือพอพอเข้าไปดูมันก็ดีกว่าที่คิดคาดไว้จริงๆ แล้วก็ต้องขอชมพี่พุทธแล้วก็นักแสดงทุกท่าน แล้วก็ทีมงานตัดต่อหรือว่าใส่ sound อะไรทุกอย่าง ผมว่ามันมันลงตัวครับ แต่ว่ามันแอบเสียดายนิดหน่อยแบบบางบางฉากอยากให้มีมากกว่านี้ แต่เข้าใจได้ตรงที่ว่าเออบางทีเรื่องเวลาเรื่อง กองเซ็นเซอร์เรื่องอะไรหลายๆอย่างครับผมพอเข้าใจได้ครับผมโอเคมีคนขึ้นมาแล้วผม
ครับ มีคนครับมีได้ครับขอบคุณมากครับทูครับเอาเอาคุณเบนซ์ก่อนครับผมเชิญเลยครับ
จบละ ครับ
อ่าสวัสดีค่ะ อยากจะชื่นชมทั้งผู้กำกับและนักแสดงทุกคนเลยค่ะ ตอนที่ยังเรียนมหาลัยอยู่อะค่ะ ได้มีโอกาสใกล้ชิดกับนักเรียนอาชีวะเหมือนกัน คือมีเพื่อนอยู่ในกลุ่มประมาณนี้เหมือนกัน แต่ก็ก็เข้าใจในในเวในเวของเด็กอาชีวะว่าแบบเขาใช้ชีวิตกันยังไงอะไรอย่างเงี้ย ตอนไปดูหนังอะค่ะ คิดว่ามันเป็นหนังเกี่ยวกับนักเรียนตีกัน แต่จาก feedback ที่ได้กลับมาหลังจากที่ดูหนังก็คือมันมีอะไรมากกว่านั้นในหนังอะค่ะ อยากจะสารภาพร้องร้องไห้ตั้งแต่ฉากที่แบบฉากที
อย่า spoil อย่า spoil นะอย่า
่
spoil นะ
<laughs> ก็คือร้องไห้เลยอะร้องไห้ในหลายๆในหลายๆฉากร้องไห้ให้กับหลายๆฉากในหนังด้วยอะค่ะ ดีจริงๆ แล้วก็อยากชื่นชมการแสดงของนักแสดงทุกคนคือทุกคนมี inner ของความเป็นนักเรียนอาชีวะจริงๆอะด้วยความที่เราก็ใกล้ชิดกับนักเรียนอาชีวะมาในระดับหนึ่งเราก็รู้ว่าแบบเขาใช้ชีวิตกันอย่างเงี้ยจริงๆ
จริงเหรอครับคือคือผมผมก็เคยเจอนักเรียนแบบผมตอนตอนตอนนั้นผมเรียนจุฬาแล้วก็มีคนมาทักมาเช็คมาเช็คผมผมเดินหนีเลยผมผมกลัว <laughs> คือแบบเอาจริงผมไม่ไม่ไม่มีความเป็นอาชีวะใดทั้งสิ้นคือผมกลัวกลัวแบบกลัวมากเลยตั้งแต่แรกแต่พอ พอเล่นหนังเสร็จแล้วก็เข้าใจเขามากขึ้นนะ
ลูกพระวิษณุฟันเฟืองเครื่องยนต์เด็กช่างคนโรงงานเด็กไฟฟ้าอิเล็กทรอนิกส์ก่อสร้างอุตสาหกรรม